นี่ครับพม่าหัวทองนะครับเดินสายนะครับ เจอกับทางเจ้าบ้านนะครับ ไอ้ ป้าสวัสดีครับ เพิ่งออกมาจากบ้านครับ
หมื่นกว่า
ไอ้ยาวมาจับคู่กันกับตะกร้อบางแสนนะครับวันนี้
แค่อะไร
ไอ้สวัสดี
หมื่นกว่านี่
นี่นะ เพิ่งมาใช่
2-3
แพ้ให้ชนะ
ชนะ2 เซต
นี่นะ
มาเนาะเขาพูดหน่อยตู้ได้ 4-5 พันคนละ4-5 พัน
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ดูพม่าหัวทองเสิร์ฟสกอร์เท่าไหร่แล้ว 4-3 4-3นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงโอ้ยเสิร์ฟปั่นไป โอ้โห แตก ป๋าสวัสดีครับป๋าดีครับ ไอ้ตู้สวัสดีไอ้ ดีครับสวัสดีครับกรรมการไม่ขึ้นสนามเลยอะ สกอร์เท่าไหร่แล้ว หัวทองเสิร์ฟปั่นไป หัวดันหนึ่งไอ้โยงสะบัดมาโอ้โห เสียดายครับทีมงานสมุทรสาครนะครับ แต้มเท่าไหร่นะ 5-3เปิดหัวหนึ่ง หัวทองดันเข้ามาโอ้โหเสียดายครับ 4-5 4-5นะครับบางแสนนะครับเดินสายมาเสิร์ฟนะครับจี้มาหัวทองดันหนึ่งหัวทองดันสองกระโดดสะบัดโอ้โห นี่ครับตัวใหม่นะครับ กระโดดสะบัดดีมากครับ สกอร์5-4หัวทองเสิร์ฟปั่นหมุนไปแล้วพลิกเน็ตไปไอ้โยงดันหนึ่งดันสอง ติดเกี่ยวครับ1-2เอ้ยยังอยู่1-2แย่งกันครับโอ้โห โอ้ เว้ยครับเว้ย ลูกนี้ออกนะครับ6-4นะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 10,000นะครับ 11,000นะครับ หัวทองเสือปั่นไปเข้าช่องกลางบางแสนดันหนึ่งไอโยงกระโดดโอ้โห ต้องบอกว่าโยงนี่ไม่ธรรมดาครับ โยงฝั่งนู้นนะครับสูงประมาณ เกือบ180 เซนนะครับสูงมากนะครับ เสิร์ฟจี้มาโอ้โหลงเส้นนะครับลูกนี้ โอ้โห นึกว่าออกนะครับตะกร้อลงเส้นพอดีเท่าไหร่แล้วนะ 5-6นะครับเสิร์ฟมาดี หัวทองมีอาการโอ้โห หยุมออกเฉยเลยครับ นี่ให้ดู FC นะครับทั้งสนามนะครับคนเยอะมากนะครับ โอ้โหชิงเงินรางวัล1,100นะครับนี่ครับให้ดูนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับคนเยอะมากนะครับให้ดูนะครับนี่ทีมงานป๋าแหวงครับ พี่ยามนะครับพาทีมงานไอ้หนุ่มหัวทองมานะครับ สกอร์5-6เนาะ เอา6เท่าแล้ว สกอร์6-6นะครับ บางแสนนะครับจับคู่กันกับพม่าเจ้าบ้านนะครับ เสิร์ฟท็อปข้ามมา ออกนะครับลูกนี้ ชะเลยชะเลย นี่ครับ6-6นะครับหัวทองเสิร์ฟหมุนข้ามไป เปิดดีด้านหนึ่งด้านสองหล่นไหมมีโอกาสติดบล็อกโอ้โห ต้องบอกว่ามันมากครับ ดูแล้วลูกทำและจังหวะนะครับพลิ้วนะครับ ฝั่งนู้นต้องบอกว่าพลิ้วกว่าเยอะนะครับฝั่งนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยๆช้าๆนิดนึงนะครับ6-6นะครับบางแสนเสิร์ฟท็อปมาเสิร์ฟดีหัวทองด้านหนึ่งหัวทองด้านสองกระโดดสะบัดโอ้โห นี่ครับเจ้าเซบอกว่ากอเน่นะครับ สุดยอดมากนะครับ6-6เสิร์ฟหมุนไปหน้าซ้ายสุดโอ้โหเจ้าโย่งแตกครับ เสิร์ฟดีครับโอ้หัวทองเสิร์ฟดีนะครับ หัวทองเสิร์ฟดีมากครับสกอร์ตอนนี้7-6นะครับแต่ก็เตะ15แต้มนะครับเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ เสิร์ฟปั่นไปดีบางแสนนั้นเข้ามาอย่างนี้ก็โอ้โห นี่ครับโอ้ดู FC ครับ FC ฝั่งนู้นนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเยอะมากนะครับ6-7นะครับ บางแสนเสิร์ฟจี้มาโอ้โห ฝั่งนี้แตกนะครับ โอ้แตกครับแตกลูกเสิร์ฟนะครับ ฝั่งนู้นนิ่งมากครับ เป็น นักตะกร้อที่เตะนิ่งมากนะครับ7-7นะครับ เสิร์ฟท็อปข้ามมาหัวทองด้านหนึ่งหัวทองด้านสองหางหยุมสะบัดไป เอาตัวรอดได้ครับสำหรับทางฝั่งเจ้าหัวทองนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-7นะครับนักตะกร้อนะครับเตะ15แต้มนะครับ7-7หลูลูกเสิร์ฟปั่นหมุนเข้าไปแล้วโอ้ยหมุนปั่นใส่เสาไปเลยนะครับลูกนี้ โอ้โหเสียดายครับ หัวทองเสียดายนะครับโอ้โห สกอร์ตอนนี้7-7นะครับ บางแสนเฉพาะกิจนะครับ จับคู่กับเจ้าบ้านเสือปันตัดยอดมาโอ้คิดดีครับแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ คิดดีมากครับแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ7-7ครับไปดูหัวทองเสิร์ฟหัวทองเสิร์ฟปั่นหมุนเข้าไปเข้าช่อง บางแสนดันสวยทุกลูกแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยดีนะครับ ตัวชงฝั่งนู้นต้องบอกว่า นิ่งมากครับใส่รองเท้านะครับไม่ถอดรองเท้านะครับแล้วเป็นนักตะกร้อที่ชงนิ่งมากครับ เสิร์ฟท็อปมาดีโอ้โห ลงเยอะครับลูกนี้ นักกีฬาเปลี่ยนข้างนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับทีมงานบางแสนนะครับจับคู่เฉพาะกิจกับทางเจ้าบ้านนะครับ นี่ครับโอ้โห คนเยอะมากครับ นี่เจ้าอ้วนนะครับเจ้าสนามนะครับเจ้าถิ่นนะครับนี่ สุดยอดมากครับ ตอนนี้สกอร์นะครับไล่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็น8-7นะครับ มาดูทีมงานบางแสนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟท็อปข้ามไปจี้หัวทองด้านหนึ่งหัวทองด้านสองเข้าจุดสะบัดโอ้โห พลาดเองครับ เนี่ยครับ 11,000 บาทนะครับชิงเงินรางวัลนะครับ นี่ครับโอ้โหให้ดูบรรยากาศครับ FC ของทีมงานฝั่งนี้นะครับเยอะมากครับ นี่ครับให้ดู FC ฝั่งนี้ครับเยอะมากนะครับ ใครเอาเน็ต อ๋อใครเอาเน็ตลงใครเดินไปชนเน็ตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหเกมกำลังได้ที่นะครับเอาโทษสัน โอ้โห เจ๊บ่นแล้วครับนี่ครับ เจ๊บ่นแล้วนักกีฬากำลังสนุกสนานนะครับนี่เน็ต ต้องมาเคลียร์เน็ตก่อน เจ๊เอาแค่นี้แหละผมจะได้เตะได้ <laughs> เอาแค่นี้แหละ
ไปเป็นกรรมการไปที่ผายเคลียร์มาเคลียร์อาทิตย์เดียวเน็ตร่วง
<laughs> เนี่ยเจ๊บ่นครับเจ๊บ่น <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับเข้าสู่ แสดงท้ายวิดีโอป่ะ อ๋อก็มาร่วมตัวอยู่นี่วัดละ สกอร์เท่าไหร่แล้ว 9-7 เหรอ 8-7 8-7ทีมงานบางแสนนะครับ บางแสนเสิร์ฟท็อปข้ามไป ยกเข้ามาติดบล็อกไหมโอ้โหเกือบไม่ข้ามอีกนะครับ ฝั่งนู้นพลาดเองนะครับพลาดลูกเหยียบเองนะครับเมื่อกี้นะครับ สกอร์7-8นะครับ นี่ครับเจ้าโย่งนะครับสูงมากครับ ที่ก้มๆอยู่นะครับไม่ใส่เสื้อ หัวทองเสือปั่นมาเข้าช่องเปิดหัวได้ดันหนึ่งดันสองเข้าจุดอย่างนี้ก็โอ้โห เรียบร้อยดีครับ นี่ครับนี่ครับให้ดู FC ฝั่งนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับ สกอร์8-7นะครับเสิร์ฟท็อปข้ามไป หัวทองดันสวยงามหางโอ้โหเอาตัวรอดได้ครับสำหรับทางฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่7-8นะครับ หัวทองเดินสายครับเสิร์ฟมาจี้มาเจ้าโย่งเปิดหัวดีดันเข้าจุดอีกแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่านิ่งมากครับนี่ครับโอ้โหนิ่งมากนะครับ เป็นนักตะกร้อตัวยกที่ยกนิ่งมากครับ โอ้สุดยอดครับ8-7ครับไปดูลูกเสิร์ฟเขาจะจี้ไปที่ใครครับ เสิร์ฟท็อปข้ามไปจี้ไปที่ตัวเตะเปิดเข่าดีดันหนึ่งดันสองเข้าจุดสะบัด โอ้โห เจ้าโยงพยายามเกี่ยวขึ้นมาครับใช้หลังเท้าเกี่ยวนะครับแต่ว่าตะกร้อมันแรงนะครับเหยียบสะบัดแรงมันกระชอกนะครับ นี่ครับให้ดู FC ฝั่งนี้ครับเยอะมากโอ้โหเนี่ยครับ
ပြလိုက်ပါကွာသေကန်တော့
เนี่ยคนเยอะมากครับ ขอเวลานอกนะครับไอหัวทองนะครับ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากเกม ที่มันกดดันนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับฝั่งโน้นนะครับ7นะครับฝั่งนี้นะครับ8นะครับหัวทองเสิร์ฟมา7-8โอ้โห ปั่นพลิกเด็ดมาแต่ว่าออกนะครับลูกนี้นะครับ ออกนะครับ สกอร์8-7เขาบอกว่าจี้ไปที่ตัวเตะเลยนะครับ ดูลูกเสิร์ฟผ่าช่องกลางไปหัวทองเปิด1เปิด2เข้าจุดสะบัดโอ้โหหลงทางครับลูกนี้ ลูกหน้าติดเกี่ยวมากนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกที่ไม่แรงครับเขาเน้นเล่นทางนะครับ นี่ครับเน็ตวันนี้ก็ยังเช่นเดิมครับ180 เซนนะครับ7-8หยุมสะบัดมาเอ้ยติดเกี่ยว โอ้โห แม่งล้างเท้าดึงขึ้นนะดีดดึงเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดครับต้องชื่นชมตัวยกฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวยกต้องบอกว่ายกดีมากนะครับนิ่งมากเปลี่ยนตัวเสิร์ฟแล้วนะครับ ไปดูเจ้าโย่งเสิร์ฟ เจ้าโย่งเสิร์ฟปั่นไปเปิดเข่าหนึ่งมีอาการ ดันเข้าจุดมาสะบัดติดเกี่ยว หัวทองดันหนึ่งหัวทองดันสอง โอ้ยติดบล็อกเต็มๆนะครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหนี่ครับ FC นะครับสะใจมากครับลูกนี้นะครับติดบล็อกนะครับ โอ้โห สกอร์ตอนนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับ9-7ดูเจ้าโยงเสิร์ฟข้ามไปตัดยอดเปิดเข่าหนึ่ง ดันสองติดบล็อกอีกแล้วโอ้โห ไม่ได้นะครับลูกนี้บล็อกไม่ได้นะครับ บล็อกออกนะครับ สกอร์7-9นะครับตอนนี้ ขยับออกหน่อยขยับออกหน่อยเอ้าเสิร์ฟ ลองนะครับลูกนี้ลองนะครับ ขอลองเสิร์ฟนะครับ เจ้าหัวทองเปลี่ยนฝั่งนะครับ เปลี่ยนฝั่งมาไล่ลูกเสิร์ฟเสิร์ฟมาแล้วเข้าช่องมาเปิดหัวดี ติดเกี่ยวไหม เอาโหเขาจับทางได้ครับ หัวทองดันหนึ่งหัวทองดันสอง ยังอยู่โอ้โห เนี่ยครับไม่เข้าใจกันนะครับ เสียจังหวะนะครับเขาจะเล่นเองนะครับเมื่อกี้ถ้ายกให้ก็จบไปแล้วนะครับ นักกีฬาขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับตอนนี้นะครับเนื่องจากเกมที่มันกดดันแล้วก็ ชิงเงินรางวัลค่อนข้างที่จะสูงนะครับ 10,000 นะครับ 11,000 บาทนะครับ เนี่ยครับนักกีฬาก็ต้องปรึกษากันก่อนนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเกมตอนนี้มัน บีบหัวใจนะครับ 8-9 อ่ะ8-10 นะครับหัวทองเสิร์ฟผ่าช่องมา แก้ไขไปก่อนมีโอกาสเป็นของฝั่งนู้นแล้วครับตอนนี้กระโดดสะบัดมาเอ้ยยังติดเกี่ยวดันหัวหนึ่งดันหัวสองแป๊กโอ้โห เสียดายครับ ไม่เข้าโอ้ ติดบล็อกครับแต่ว่าฟาว โอ้โห ติดบล็อกนะครับแต่ว่าฟาวนะครับ นี่ครับดู FC นะครับสะใจมากนะครับตอนนี้นะครับ สกอร์10-8นะครับ นักกีฬาต้องเตะไปวางแผนไปนะครับนี่ครับ10-8นี่ครับทีมงานบางแสนเดินสายนะครับให้ดูนะครับ10-8นะครับ เสิร์ฟท็อปข้ามไปโอ้โหลูกนี้กดนะครับไม่ข้ามนะครับ เป็นโอกาสของทางเดินสายแล้วนะครับ เจ้าหัวทองนะครับ หัวทองไปดูหัวทองเสิร์ฟครับ หัวทองเสิร์ฟปั่นมา โอ้ยห่าง แตะยอดมีโอกาสฝั่งนู้นแล้วนะครับ เรียบร้อยดูดีโอ้โห คือถ้าฝั่งไหนเกี่ยวได้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้นะครับ เพราะว่าลูกเหยียบลูกหยุมหน้านี้ต้องบอกว่ามีโอกาสหยุมหายนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่9-10เจ้าหัวทองไล่ขึ้นมาจี้เข้ามาที่ช่องเปิดหัว ดีตัวยกเข้าจุดสวยโอ้ย ขึ้นเต็มรอบครับเจ้าโย่งขึ้นเต็มรอบครับโอ้ยนี่ครับ สูง180นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าลูกทำหลากหลายจริงๆนะครับ สกอร์ตอนนี้10-9เสิร์ฟท็อปข้ามมาโอ้ยไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ10-9นะอาชีนะ19นะ สกอร์ตอนนี้9-10นะครับหัวทองจะจี้ไปที่ไหนเสิร์ฟปั่นมาที่ตัวเตะเปิดไม่ดีมีอาการดันเข้าจุดอีกแล้วสะบัดโอ้ยยังติดเกี่ยวโอ้ยเปิดไม่ดีครับ จังหวะแรกเปิดไม่ดีครับแต่ว่าจังหวะที่สองนะครับดันเข้าหน้าได้ดีมากครับ ต้องชื่นชมครับตัวยกตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ สกอร์10-9เจ้าโย่งต้องหันมาเสิร์ฟเองแล้วตัดยอดไปลงขามีอาการ 1-2 สะบัดโอ้โหสะบัดดีมากครับเอาตัวรอดได้นะครับสำหรับฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้สกอร์ก็ฝั่งนู้นก็พยายามไล่ขึ้นมานะครับ9-10นะครับ ตอนนี้พี่ตู้แล้วก็ มาต้องมา train แล้วครับเสิร์ฟมาตัดยอดมาโยงเปิดหนึ่งดันเข้าจุดอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับ ยกดีมากครับ เป็นนักตะกร้อที่ไม่ถอดรองเท้าด้วยนะครับใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับ10-9หยุมไปเปิดหัวหนึ่งหัวทองดันมาล้นแล้วโอ้โห ถ้าล้นก็จบเลยครับ ถ้าล้นก็คือไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่านักตะกร้อนี่คือตัวสูงอยู่แล้วครับคือได้เปรียบนะครับด้วยสรีระอยู่แล้วนะครับถ้าล้นมานะครับก็คือ เสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะครับ 11-9 อ่ะ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โห สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่9-11แล้วอาชิ 9-11 เหรอ 9-11 นะครับ หัวทองเสิร์ฟมาเริ่มไม่ผ่านแล้วครับลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้โหสูงกว่า สูงกว่าครับนี่ชูมือให้ดูเลยครับว่าเขาโดดสูงกว่านะครับนี่เจ้าโย่งนะครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ FC บอกมาเลยครับมาเลย สกอร์ 11-9 ครับ ทีมงานบางแสนนะครับส่ง เสิร์ฟข้ามไปท็อปข้ามไปจี้ตัวเตะนะครับหัวทองดันมาอย่าล้นนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับ มีโอกาสเกี่ยวนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 11-9 นะครับ มาดูหัวทองครับจะเสิร์ฟจี้ไปที่ไหนนะครับ เสิร์ฟมาจี้ไปที่ตัวเตะโยงเปิดได้ลูกยกอย่างนี้จะไปเหลืออะไรโอ้ยเต็มบล็อกครับ เต็มบล็อกเลยนะครับโอ้โห นี่ครับ หัวทองต้องเข้ามา เย้ยนิดนึงนะครับลูกนี้นะครับโอ้โหสุดยอดครับ สะใจครับเต็มเต็มบล็อกนะครับ 10-11 ไล่ขึ้นมาโอ้โห เสิร์ฟพลาดเองครับ ลูกนี้ลอยตัวเลยนะครับลอยตัวเสิร์ฟเลยนะครับลูกเสิร์ฟนะครับหมุนปั่น side โค้งนะครับลอยตัวนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 11-10 นะครับ บางแสนเสิร์ฟท็อปเข้าไปหัวทองเปิดหนึ่งเปิดสองเข้าจุดอย่างนี้ติดบล็อกไหมโอ้โห เสียดายครับ เหยียบหนีได้ดีนะครับมาติดหัวตัวยกฝั่งนี้นะครับแต่เขาก็เสียดายนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเสียดายมากนะครับ เป็นโอกาสทางฝั่งหัวทองไล่ขึ้นมานะครับตอนนี้ 10-11 เสิร์ฟผ่าช่องกลางโอ้โหไม่มีใครรับแล้วครับแต่ลูกออกนะครับ โอ้น่าเสียดายครับ 11-10 นะครับเดี๋ยวไปดูลูกเสิร์ฟของทีมงานเจ้าบ้านครับเสิร์ฟท็อปข้ามไปจี้ไปที่ตัวเตะเปิดดีดันหนึ่งดันสองสะบัดเข้ามาติดเกี่ยวโอ้โห เจ้าตัวเสียดายนะครับลูกนี้นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวเสียดายเลยนะครับ นี่ครับต้องพักกินน้ำก่อนนะครับโอ้บีบหัวใจเช่นกันนะครับเพราะว่าชิงเงินรางวัลค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็เกม15นะครับ10-11นะครับมาดูว่าฝั่งนู้นจะแก้เกมยังไงเสิร์ฟเหยียบสะบัดมาท้ายคอร์ต เปิดดีดันหัวเข้าจุดอย่างนี้ก็ไม่ต้องเสือเว้ยติดเกี่ยวหัวทองดันหัวมาโอ้โห หัวทองเกี่ยวครับ เนี่ยครับแล้วทำได้ด้วยครับต้องบอกว่าสะใจมากครับสำหรับเจ้าหัวทองนะครับ ตอนนี้แต้มไล่ขึ้นมาเท่าแล้วนะครับ11-11 วันอนะครับวันอนะครับ11-11เสิร์ฟจี้มาสะบัดมา ดันหัวดีเข้าจุดอย่างนี้ก็โอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่ครับให้ดูครับนี่ FC ของฝั่งนี้นะครับนี่ครับโอ้โห FC สะใจมากนะครับ ตอนนี้สกอร์ไล่ขึ้นมาสูสีแล้วครับนี่ครับดูโฉมหน้าเจ้าโย่งครับใกล้ๆนะครับ สูงมากนะครับ นี่เปรียบเทียบไปดูครับสองคนนี้นะครับสูงมาก ต้องบอกว่าสูงมากครับตัวทำหลากหลายนะครับขึ้นเตะเต็มรอบได้นะครับ ตอนนี้สกอร์ก็ คู่ขี้สูสีนะครับไล่ขึ้นมาที่11เท่าแล้วนะครับแต่ก็เตะอยู่ที่15แต้มนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ นี่ครับโอ้โห FC ต้องมาเช็ดเหงื่อให้นะครับนี่ครับ สุดยอดครับตอนนี้เกมค่อนข้างที่จะบีบหัวใจนะครับ11-11กลับเข้าสู่เกมนะครับ ดูเจ้าโย่งครับ11-11เจ้าโย่งเหยียบไปตัดยอดลงขา เปิดไม่ดีห่างมีโอกาสติดโอ้โห ลูกมันห่างนะครับ ลูกมันห่างมากครับ ฝั่งนู้นก็พยายามจะแก้ตัดหยอดนะครับ12-11เจ้าโย่งเสือไปเหยียบสวัสดไปที่เจ้าหัวทอง โอ้โหออกครับ เสียดายครับเจ้าตัวก็เสียดายอยู่นะครับ11-12นะครับ หัวทองเสิร์ฟมาปั่นมาเปิดหนึ่งเปิดสองสะบัดโอ้ยเกือบไม่ข้ามครับ เกือบไม่ข้ามโอ้ถือว่าโชคดีมากนะครับ มากับดวงแล้วครับฝั่งนี้นะครับ ต้องบอกว่ามากับดวงเลยนะครับ12-11เจ้าโยงเสิร์ฟไปไล่ซ้ายสุดเปิดไม่ดีเปิดไม่ดีแก้ไขมาโอ้ยออกครับนี่ครับออกนะครับ ขึ้นแท่นมาแล้วนะครับ13-11นะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ ครับไปดูเจ้าโย่งเสิร์ฟนะครับ ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับทีมงานบอกว่าจี้ไปเลยนะครับจี้ไปที่ตัวเตะฝั่งโน้นนะครับพื้นไม่มีนะครับ เขาอ่านกันมาแล้วดูเจ้าโย่งเสิร์ฟ 13-11 จี้หัวทองหัวทองด้านหนึ่งหัวทองด้านสองเข้าจุดติดบล็อกไปเฮ้ยอยากติดเกี่ยว สะบัดเองโอ้ย โอ้โห ติดเกี่ยวครับ เลือกที่จะไป ทำเองเลยนะครับลูกนี้ต้องบอกว่ายอมครับยอมใจครับนิ่งมากครับ ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ 14-11 นะครับนักกีฬาฝั่งนี้ต้องการแค่แต้มเดียวนะครับตอนนี้ โอ้โหใจเย็นมากครับตัวยกตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใจเย็นมาก 14-11 แต้มเดียวนะครับ เสิร์ฟตัดยอดมา1 2ห่างไหมติดเกี่ยวแล้ว1 2โอ้โห ตัดสินใจที่จะหยอดนะครับ ลูกยกไม่เข้านะครับเกี่ยวได้แล้วนะครับโอ้เสียดายครับ 11-14 ครับไปดูทางเจ้าหัวทองนะครับว่าจะมาปลดบล็อกได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหต้องบอกว่ามันมากครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้สุดยอดครับ นี่ FC ฝั่งนี้เยอะมากนะครับต้องบอกว่าโอ้เยอะมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานทางเจ้าบ้านต้องการแค่แต้มเดียวนะครับ สกอร์อยู่ที่ เจ้าบ้านได้14นะครับหัวทองเดินสายได้11นะครับ กลับเข้าสู่เกมครับ 11-14 หัวทองเสือปั่นมาเจ้าโยงเปิดได้ยกอย่างนี้ก็โอ้ย หยมขาดหยมหายไปเลยครับนี่ครับดู FC สะใจมากครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่ครับนี่ครับ FC สะใจมาก 14-11 เจ้าโยงเสิร์ฟสะบัดไป เปิดหนึ่งดันเองหัวสองสามสะบัดหนีโอ้ยังเอาตัวรอดได้ครับ ใจเย็นมากนะครับลูกนี้ก็ต้องวัดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วนะครับ 11-14 นะครับหัวทองต้องไล่ขึ้นมาอย่างเดียวนะครับโอ้ยไม่ข้ามครับ พยายามจะไล่เส้นซ้ายสุดนะครับลูกนี้ไปชนกระเสานะครับ ตอนนี้ทางเจ้าบ้านต้องการแค่แต้มเดียวนะครับอันนี้จับคู่เฉพาะกิจนะครับ นี่ครับ FC บอกเสิร์ฟจี้ใครเลยก็จี้ไปนะครับ หัวทองเปิดหนึ่งหัวทองเปิดสองติดบล็อกไหม โอ้ยออกนะครับลูกนี้นะครับออก โอ้โหนะครับเหยียบออกนะครับทางเจ้าบ้านนะครับตอนนี้ปิดเกมไปเรียบร้อยนะครับ 15-11 นะครับ โอ้คนเยอะมากครับนี่ครับให้ดูนะครับ